ลอยกระทงกัน หืม ต้นไม้บังอะเธอ ช็อต feel มาก หมดยัง เขาจุดประทีปเต็มเลย ตอนนี้เรากำลังจะไป งานลอยกระทงนะคะ เราอยู่ในงานแล้วนะคะ ก็คือสรุปคือคนเยอะกว่าห้าแยกนะคะ <laughs> ตอนแรกจะหลีก
แต่มันได้เดินไงมันเย็น
ใช่ตอนแรกจะหลีกหนีคนปรากฏก็ได้เดิน
เฮ้ยเธอเอาเสื่อมาปูนั่งได้
โอ้โห เสือแบบปูนั่งเลยนะ อ่าเห็นอันนั้นด้วย หืม
แต่มาตรงนี้ก็ได้หายใจอะ
จริง สวยมาก อ่านว่าอะไรนะ ประเพ
ล่อง
ประเพณีล่องสะเปา
ดาวละ
ประเพณีล่องสะเปาจาละกอนเนอร์ นี่คนเหนือแต่แต่บ่นี้
ล่องสะเปาจาวระกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันคุณธิดาเมฆประภาพรนะคะ ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนนี้ค่ะ ในคืนนี้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนั้นนะคะ เราก็มีการ
คนเยอะกว่าที่คิด นี่นางเอก เอ็ม วี <laughs> ลอยกระทงกัน ลอยทิพย์นะคะ ว้าว สวยจัง ขึ้นสะพานกัน
จ้ะ นี่ตรงนี้ปลอดภัยแบบลอยน้ำได้ ฉันเอาวันหนึ่งแล้วกัน
ว้าว มีภูด้วยเธอ
โอนจ่ายพร้อมกันเลยปะโอนได้ไหม
นี่กระทงบาร์บี้นะ
อุ้ยดูน้ำมันจะเพิ่มสวยมาก
ตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมแล้ว
อุ้ยมี
ว้าว
นะคะขอเสียงปรบมือ
เฮ้ยตรงนี้น้ำตื้นนี่เอง
ค่ะให้กับทางด้านของเงินกุศลค่ะ
ใช่ เที่ยวกันสองพี่น้องนะคะ พี่น้องบิงบิง
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
อะไร
อันนี้แน่เลยที่เปิดงาน
เออ เอ็นดูอ่ะ นี่ไง ไปแล้วเขาไม่ค่อยปล่อยกันละ เน้นถ่ายของคนอื่นเอานะคะ
จะบอกว่าเจออันเดียวนะ อุ้ยนู่นไงพลุอ่ะ เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นสะพานไหม
ถอยไปอีกถอย
ประทีปนะเจ้าในช่วงของเทศกาล่ลงสะเปานะเจ้าเนาะเจ้าแล้วก็นอกจากนี้มีการเทศนาเจ้าตะวานี่ต่างก็นิยมที่จะเทศนะเจ้า
ใช ไม่โฟกัสเออ
อานิสงส์ผ่านประทีปคนสุขเจ้าผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและบริหารเมืองแม่เมาะนะเจ้าคุณจินดาสุรชาติท่านอัย
นี่เขาปล่อยโคมกันแล้วนะ ล่องสะเปา จาว ละก่อน เนอเจ้า เราก็ได้เดินลอยกระทง เอ้ย ได้เที่ยวลอยกระทงกันแบบ เอ่อร้อนร้อนๆนะคะ แบบไม่ซื้อกระทงไม่ซื้ออะไรเลย ยกเว้นไฟเย็นนะคะ เฮ้ กำลังจะกลับแล้ว ชิวๆแบบ
เฮ้ยยำน่ากินวะ
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมา
อะไรอ่ะคือร้าน
เพราะคิดว่ามันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้
ล้ำอ่ะ
แต่ความจริงคือใหญ่มาก เคยมาครั้งแรกเพราะว่าปกติมาห้าแยกไปแต่ห้าแยก อันนี้เป็นครั้งแรกที่มางานนี้ เธอจะกินอะไรบ้างไหมเนี่ย
กิน
เออ เดี๋ยวส่ง
เดินไปดูก่อน
ส่งนี้ซื้อของเสร็จแล้วก็จะเง้นรถกลับบ้านย่าแล้วนะคะ การมางานลอยกระทงแบบ บังเอิญนะคะ เพราะตอนแรกเราไปทำโรงทานมาเราก็นึกว่าคงไม่มีแรงมาแล้วก็ได้มานะคะ สนุกมาก เที่ยวแบบไม่มี plan นะคะ กลับบ้านละ ใครชอบนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮะ เห็นพลุไหมคะ เราอยู่บนอุ้ยสวยมาก บนมอไซค์นะ ต้นไม้บังอะเธอ shot feel มาก <laughs> เห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่ขับไปเลย โอ้ ฉันถ่ายไว้ให้ ว้าว ว้าว เมื่อกี้ก็คือแบบ basic basic อะเนอะ bye bye กลับแล้ว กลับแล้วไม่เห็นแล้ว โอ้ยเห็นด้วย
เห็นยัง
เห็น
หมดยังวะหมดแล้ว
ยังไม่หมดเลย หมดยัง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่บนหัวเรา แต่ว่าเลยไปแล้ว โอ้ยมันอยู่บนหัวฉันตอนนี้ อลังการมาก
กูจอดดู
ก็คือเป็นการจบคลิปที่ยังไม่จบคลิป
วิธีจอดดู
จอดดูเลย
จอด
จอดดูก่อน ว้าว เห็นตีนหมาด้วย ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  ตึงตึง โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยสวยจัง โอ้โห โรแมนติก ส่งให้ป้าดู